เดี๋ยวเราก่อน ก็ตรงนี้เอาก่อน
เอา เจอกันอีกคลิปหนึ่งครับคลิปที่แล้ว เครื่องน็อก อยู่ดีดับไปเสยเลยเอาเรา ถอดเสื้อออกมาแล้วนะครับมาดูปัญหากันหน่อย ช่างเสิร์ชคิดว่ามันเป็นเพราะอะไรนี่
เนี่ยมัน ติดเนี่ย
ไหน
ตัวอะไร
ตัวเฟืองมันไม่ฟรี
ส่วนนี้มันไม่จาก
มันเบรก
อ่ะ พอแกะมาดูแล้วอ๋อมันติดตรงไหนนี่
เดี๋ยวยังเดี๋ยว
ยังใช่ไหม สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ
ตรงนี้ออกก่อน
เราใส่ตอนอย่างนี้เลยได้ไหมล่ะ
ฮะ
เราเช็คตอนนี้ได้ไหม
ไม่เดี๋ยวถอดมาก่อนเดี๋ยวถอดกลับ
เอาถอดก่อนถอดก่อน
เดี๋ยวถอดปืนเอาปืนออกนี่ก่อน
อ๋อนั่นตัวดูดบ่
ผมยิงตัวใหญ่
เฟืองเบอร์เดียวกันนะครับเนี่ยมัน เดี๋ยวดูปัญหาก่อน ถอดกิบล็อกก่อน
กดอีกได้ไหม กดทางใต้
โอ้เกียร์ลูกนี้เป็นอาจารย์ ช่างปอนเลยเนี่ย เกียร์ลูกแรก ที่ทำนะครับที่เคยทำ มา ดูด ดูดอะไรได้มั่งนี่ดูดอะไรได้มั่ง
หลายอย่างครับ
ดูดนงดูดน้ำดูดกาแฟได้ไหมเนี่ย
ยกเว้น
<laughs> เดี๋ยวเว้นอะไร <laughs> ดูดนมบ่
ดูดนมดูดกาแฟเนี่ยดูดไม่ได้
อันนี้ทำขึ้นมาเองเหรอ
ไม่ซื้อ
อ๋อซื้อมา
หลายบาทเลยครับ ก็ ใช้ได้หลายรุ่น มันมีชุด คือมาเขาซื้อมาจากญี่ปุ่นมันเป็นชุดดูลูกปืน ลูกปืนพวกเนี้ย มันจะเป็นเขี้ยว ล็อก
ครับ
แล้วก็ ทำเป็นเกลียวขัน
อืม
เหมือนกับเป็นแป๊บกลมน่ะแต่ว่ามันมี เขี้ยวล็อกฟันตัวนี้ ทีนี้มันจะมีหลายเบอร์
ครับ
มีอยู่3-4 เบอร์เนี่ยแต่แพง เหล็กแข็งมาก
คิดว่าปัญหาตอนนี้คือไม่เกี่ยวกับเฟืองใช่ไหม
ไม่เกี่ยวก็ต้องดูว่าตัว เนี่ยตัวฟันเฟืองไงตัวเข้าเกียร์เนี่ย
อืม
ว่ามันสลับกันหรือเปล่า เพราะมันไม่จากตัวนี้มันคาอยู่ตลอด
อืม มีเครื่องมือแบบนี้ก็แจ๋ว
สมัยโบราณนี่มันจะเคาะตีเอาก็
เนาะเคาะ
ครับ ลูกปืนเสียมั่งสกัดกระเด็นโด
ถ้าแบบนี้ลูกปืนก็ไม่เสียเลยใช่ไหม
ไม่เสีย
ถ้าเคาะนี่เสียแน่นอน
ไอ้เรื่องเสียมันเสีย ส่วนมากมันจะ กระเด็นเข้า ลูกตานะครับ
อืม
บองตัวนี้ ตีตัวนี้ตีตัวนี้สับดึงตัวนี้ออก มีสับลงล่าง
ใส่ผิดเหรอหรือยังไง
ได้ต้องตีนี้
จากฟัง
อันนี้จะเป็นราวเกียร์ถอย อันนี้ล่ะราว
1 2 นะฮะ
1 2
1 2
อันนี้ล่ะ3 4 นี่
อันนี้3 4ครับอันนี้5 6ครับ
5 6
อ่ะจบ
ราวหนึ่งจะมี2เกียร์นะครับ
อืม ใช่
ฮะ เห็นไหม หมดเลยเออ ตัวเดียวดูแล้ว
ไม่ดีกว่า ก็คือแบบ
นี่ชุดก้ามปูใช่ไหม
ใช่
มันติดตรงนี้
กล้ามปู ติด มันเอาออกไม่ได้มันนี่มันมาทั้งครบชุด
มันต้องใช้รถ
เดี๋ยว กดไว้ กดนี้ไว้
นี่
ใส่ อย่างนี้
กลับด้านเหรอ หึ
เมื่อกี้มันอยู่ฝั่งไหน
ข้างนี้
อันนี้ลงอันนี้ลงนี่
ใช่ มันถึง ถูกไหมถูกไหม ดู
ก็มีแต่ใส่สลับแล้วก็ลองดู
ลองสลับด้านดูแล้วก็ลอง
นี่ มันก็ถูกเลยนะ
หึ
เอาปลาเราใส่เฟืองตัวนั้นดิ นี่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 
เครื่องเก่าอะ
เครื่องใหม่ นี่แหละดูลองใส่ดู ว่ามันติดไหม
เดี๋ยวนะอันนี้มันเป็นเบรกไหม
มันมีมากมีอะไรไหม
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ครับ ทำไมมันยาว
ปกตินี่มันจะยกอย่างนี้
มันต้องได้มันต้องได้
เอา กระดาษทรายมาขัด
กระดาษทราย
เดี๋ยวขัดเลย นี่มันลื่น เอากลมๆเนี้ย ตรงนี้มันขัดอย่างนี้
ใส่ต้น
ช่างได้ถ่ายรูปไว้ไหม
ใช่ มันจะมีมาร์คจุดจุดซีซี
อืม
อันนี้มัน เพื่อใส่ตาชั่ง แต่ตอนนี้ มันเบรก เครื่องมันเบรก
ตรงนี้
ติดไหมทีนี้
เอารู เอาตรงรูก่อน
ตีลงอีก
ตีลงนิดนึงอ่ะ
มันน่าจะมีอะไรผิดพลาด
ให้เสมอรูก่อนยังไม่ต้องใส่น็อต นี่ได้ยังเสมอแล้วใช่ไหม
เช็คเบอร์แล้วก็ตรงกันนะ
ครับ
40ฟันเท่ากัน
เอานั้นอ่ะเอาอันนั้นอ่ะหยอดไอ้แย่ ตัวต่อ เนี่ยไปไหน โอเค
จบไม่จบนอ ช่างไม่มั่นใจเอาเวอร์เนียมาวัดเฟืองดู เท่ากันนะ
เท่ากันไหม
เช็คดูแล้วก็เท่ากันนะ
พี่รามตรงนี้ตรงไหมตรงปิ้น
เอา รอบนี้จะล็อกไหม
ไม่ล็อกแล้ว
ไม่ล็อกแล้วใช่ไหม
ก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิมไหม
เอาขีดนี้ก่อน
เอาลองดูสิลองได้ไหม
เอาเบนซินอ่ะ
ก็คือใส่
ฮะ
ก็คือใส่แล้ว
ใส่อัดอะ ไม่มันอัดมันประกบตัวนี้มันยังไม่ได้ประกบตัวนี้ไง มันต้องประกบมันต้องขันตัวนี้ให้มันแน่นก่อนถึงจะใส่นั้นได้มันจะถึงจะรู้ ถ้ามันไม่ปิดนอกปิดในอ่ะมันอัดไม่ได้หรอก บางทีมันปิดแล้วมันหลวมตัวนี้มันก็อัดมันจะอัดดูก่อนนี่ อัดไหมเนี่ย
น่าจะดึง ขึ้นมา
อัดเลยอัดเลย เออ เพราะมันดึงอยู่แล้ว มันดึงมัน
ออก
เนี่ย มันแน่นนะ เนี่ยมันแน่น มันแน่นตัวนี้ มันแน่นเฟืองนี้
เอาออกมา วัดความสูงหน่อย
ลองเฟืองเก่าได้ไหม
ใช่ นะ เนี่ยใช่ อันนี้เสมอนี่ เอาใส่
<coughs> เดี๋ยวเราลองเฟืองเก่าดู นี่มันก็เบอร์เดียวกันมันจะ ความหนามันจะแตกต่างกันนี่
นี่ขนาดยังไม่ได้กิน
ทำไม
มันฝืด
อ๋อ
ถ้าทันรถมานี่
หรือมันต้องใช้แรงยัดเยอะๆวะมันถึงจะ หลุด
มันต้องน่าจะได้อัด นะ
อันนี้เหมือนที่ปูน
คล่องเลย อันนี้หมุนเลยติ้วติ้วเลย เอาลองถอดตัวนั้นมา เนี่ยหมุนติ้วเลย อัดแน่นแล้วเนี่ย เอาตัวเก่า เอาตัวใหม่มา ลองเคาะดู เดี๋ยว
มันเป็นไม่ได้
ไอ้จับดูเนี่ยตัวนี้มันจะเสมอลูกปืนพอดีเลยเป๊ะ เอาลองใส่ดู ทำสูงกว่ากัน
ต้องล้างไหม
อันนี้สูงกว่า นี่สูงกว่า
อ้าว
เนี่ย ตัวนี้สูง
เบอร์เดียวกันทำไมมันสูงกว่า
ของใหม่ของเก่า น่าจะมีสึกนิดหนึ่งมั้ง
ใช่ไหม
แต่พอลองอัดใหม่ดิพอจะลองเคาะดู
<coughs> ลืมรองอะไรหรือเปล่า
หมดแล้วมันแค่นี้แหละ
บอก
ครับ
นะ อี ต้องเซ็นตายายแล้ว ไม่ได้เซ็นตายายหรือเปล่าเนี่ย
พอนะ
อ้าวระบบเคาะ
ติดเหมือนกัน มันก็หนา ของใหม่มันหนา
ต้องล้างบ่
ต้องปัดเอาเพราะว่าเอาออก
งั้นเอากระดาษทรายขัดดู เอา
เอากันเยอะเลย เนี่ยตัวความสูงอ่ะตัวเนี้ยมันหนามันติด
ลองเอากระดาษทรายปั่นไหม
ไม่เดี๋ยว
ได้ไหม ล้างหน่อยให้มัน
พอจะวัดดูก่อน
วัดดูความหนามันแน่นอนสิ
ครับเมื่อกี้วัดข้าง
โอ้ยไม่จบไม่จบเจอกันใหม่สวัสดีครับ